ที่นี่มันค่อนข้างหนาวนะว่าไหมแอบเข้าห้องฉันกันแม่
<laughs> Yeah, boy.
โอ้สวัสดีเซบาสเตียนกับฉันมีปัญหาที่ตกลงกันไม่ได้นิดหน่อยนะ พวกเราพยายามจะตั้งวงดนตรีแต่ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะเล่นดนตรีแนวไหนมันมีหลายแนวนะ บอกหน่อยสิเธอชอบดนตรีแนวไหนเหรอ นี่คุณรู้อะไรไหมนั่นแหละสไตล์ที่ผมกำลังคิดให้วงเป๊ะเลย นายว่าไงเซฟเราจะทำแบบนั้นได้ไหม
โอเค
ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะด้วย skill กีตาร์ขั้นเทพของฉันและเซบาสเตียนมือคีย์บอร์ดนิ้วพ่อมดเราจะสร้างมันให้สำเร็จจนคนกรีดร้องเราทำมันได้แน่ แต่ตอนนี้เราจะต้องหาใครสักคนมาเล่นกลองให้เราก่อน หวัดดีเป็นวันที่ดีนะว่าไหม ผมแค่มาคอยดูน้องชายของผมนะมันดีสำหรับน้องผมที่ได้ออกมาสูดอากาศดีๆในวันแบบนี้ พ่อของพวกเรามักจะพาพวกเรามาที่ชายหาดในวันที่อากาศสดใสแบบนี้ทุกครั้ง
แซม พ่อจะกลับมาบ้านไหม
แน่นอนวินส์พ่อจะต้องกลับมาแน่นอนทันทีที่เขากลับมาได้เลยละ
แต่ผมได้ยินคนคุยกันว่าพวกทหารทั้งหมดโดนยิงเป็นชิ้นๆเลยนะ
อย่าไปเชื่อทุกอย่างที่ได้ยินมาสิ จำไม่ได้เหรอว่าพ่อของเราเก่งแค่ไหนนะเขาไม่ใช่ทหารน่าสมเพชโกโทโร่ทำอะไรไม่ได้หรอกไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็จำไว้เลยนะแม่กับพี่จะอยู่เล่นกับนายไปเสมอแม้แต่ตอนที่นายรู้สึกโดดเดี่ยว
โอเค
ผมไม่รู้ว่าพวกพ่อจะกลับมาได้หรือเปล่า พวกเราอ่านรายงานหมดแล้ว ทหารของเราล้มตายเป็นพันๆเลย แล้วผมจะบอกกับวินเซนต์ยังไงดีล่ะ ไม่แน่เธออาจจะพูดถูก ถึงความจริงจะโหดร้าย แต่เด็กก็ต้องรู้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอยู่ดี ใช่แล้ว เด็กๆต้องเล่นสนุกตอนที่ยังมีโอกาสอยู่สิ เฮ้ยนี่ ผมบอกไปหรือยังว่าวงของเรากำลังจะมารวมตัวกันใหม่ ใช่แล้ว มันกลายเป็นว่าอาบิเกลเป็นมือกลองที่ยอดเยี่ยมมากเลย และเซบาสเตียนก็อยากให้เธอเข้าร่วมวงมากๆเลยด้วย โอ้สวัสดี ฉันแค่กำลังหาขนมอยู่นะ นี่ไง ฉันมีอะไรจะให้เธอด้วย โอ้ชิป งานเข้าแล้ว
เสียงอะไรแตกน่ะ ฮะ นี่มันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ เกิดอะไรขึ้น
บอกเธอไปสิ ใช่แล้ว นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น
ขอบใจที่พูดความจริงกับฉันนะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก
ผมขอโทษครับแม่ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดมันเอง
โอเคลูกรัก
เอ๊ะ นี่เธอคิดจะทำอะไร นั่นมันทรัพย์สินส่วนบุคคลนะ
เออ ผมขอโทษครับท่าน
เอ้ย เด็กสมัยนี้ บางครั้งก็สงสัยว่าเป็นเคราะห์กรรมของเมืองนี้หรือเปล่านะ คุณเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ คิดว่ายังไงบ้างล่ะ คุณเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ คิดว่ายังไงบ้างล่ะ คุณเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ คิดว่ายังไงบ้างล่ะ
ครับผม คุณเห็นท่านั้นไหม คิดว่าไง เจ๋งไปเลยใช่หรือเปล่า สวัสดี ขอบคุณที่มานะ ดีละ พลังเริ่มมาแล้ว แถมอะไรอะไรก็ดูจะเริ่มเข้าที่แล้วด้วย พร้อมหรือยังทุกคน ขึ้นรถบัสแล้วไปกันเถอะ ฉันชักจะเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ โอเค เรามาถึงกันแล้ว หวังว่าจะโชคดีนะ ไงทุกคน พวกเรามาจากเมืองเพลิกัน และพวกเราชื่อว่า The Pelicans เอาละนะ
ว้านั่นมันสุดยอดไปเลย
เจ๋งจริงๆ พวกนาย
ฉันชอบท่อนเบสมาก ๆ
ขอบคุณทุกคน แต่พวกคุณต้องปรบมือให้เขาต่างหาก ไม่มีความช่วยเหลือของเขา พวกเราก็ไม่รู้จะทำเพลงอะไรแต่แรกด้วยซ้ำ
งั้นเธอก็เป็นเหมือนสมาชิกพิเศษของวงสินะ
โอ้และอย่าลืมซื้อเทป demo ของพวกเราตรงทางออกนะ แค่ 10G เท่านั้นเอง จบลงไปด้วยดี ขอบคุณอีกครั้งที่มารับชมพวกเรา หวัดดี เป็นวันที่ดีนะว่าไหม ฉันขอคุยกับเธอแบบส่วนตัวนิดนึงนะ ที่นี่มันค่อนข้างหนาวนะว่าไหม แอบเข้าห้องฉันกันมา คือ ฉันรู้ว่าช่วงนี้ฉันพูดแต่เรื่องของวง แต่ฉันไม่อยากให้เธอคิดว่านั่นเป็นสิ่งเดียวที่ฉันสนใจนะ ที่ฉันต้องการจะบอกคือ แบบว่าฉันดีใจมากเลยนะ ที่เราสนิทกันมากขึ้น เธอคิดกับฉันแบบ แค่เพื่อนหรือเปล่า
แซมเหรอ แม่จะเข้าไปแล้วนะ
เร็วเข้ารีบไปซ่อนที่เตียง
เกิดอะไรขึ้นจะลูกรัก ลูกกำลังทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่เหรอ แม่คิดว่าแม่ได้ยินเสียงแปลกๆมาจากห้องลูกนะ
ไม่นะแม่ ผมก็แค่ กำลังวิดพื้น ผมอยากจะชนะงัดข้อกับพ่อให้ได้สักวันนะครับ
โอ้ <laughs> นั่นก็อธิบายได้ว่าทำไมลูกถึงแดงไปทั้งตัวและเหงื่อออกขนาดนั้น โอเค ขอให้โชคดีแล้วกันนะ เจอกันตอนเช้านะจ๊ะ
ราตรีสวัสดิ์ฮะแม่ โอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะ ฉันรู้มาเสมอว่ามีบางอย่างที่พิเศษระหว่างเรา ฉันจะจดจำคืนนี้ไปอีกนานแสนนานเลย โอ้เฮ้ยเหมือนว่าเธอจะทำงานหนักมากเลยนะ คือฉันกำลังคิดว่า เธอก็รู้ใช่ไหมว่าฉันชอบที่จะอยู่ที่นี่กับเธอมากๆฉันหมายถึงรักเลยแหละ แต่ฉันรู้สึกเหมือนฉันทำตัวเป็นคนขี้เกียจยังไงก็ไม่รู้ฉันทำแค่อยู่ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่อยากทำอะไรเลย โอ้ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเธอมีเงินที่ได้จากฟาร์มมากพอที่ฉันไม่จำเป็นจะต้องทำงานแล้วฉันก็รู้สึกซาบซึ้งมากเลย แต่ฉันอยากจะรู้สึกว่าฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างเธอเข้าใจว่าฉันหมายถึงอะไรใช่ไหม ดังนั้นฉันเลยคิดว่าฉันจะพยายามหางานดูอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับดนตรี ดนตรีเป็นสิ่งที่ฉันรักที่สุดมาตลอดเลย อ๋อ นอกจากเธอนะจริงๆนะ ยังไงก็ตามฉันจะคอยบอกเธอนะว่ามันคืบหน้าไปยังไงบ้าง
A few moments later.
เฮ้ยลองฟังนี่ดูสิ ถึงแซมเรายินดีที่จะเสนอตำแหน่งนักแต่งเพลงฝึกหัดของกลุ่มงานออกอากาศซูซูในส่วนของงานโทรทัศน์ให้กับคุณ ว้าวทำเพลงให้กับรายการทีวีมันเจ๋งเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นรายการทีวีสำหรับเด็กนี่รายการจูนิโมสุขสันต์ มันไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดไว้เลย ฉันคิดว่าเธอพูดถูกนะมันจะต้องมีคนที่ทำเพลงให้กับเด็กๆแต่นี่มันก็ไม่ใช่งานในฝันของฉันหรอกนะ ฉันคิดว่าฉันควรเริ่มที่จะคิดอะไรอะไรให้เหมือนกับเด็ก เป็นความคิดที่ไม่เลวอย่างน้อยฉันก็สามารถเล่นเพลงของฉันให้เขาลองฟังดูได้ว่าเขาชอบไหม ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะ
A few moments later.
เฮ้ยเพลงของฉันมันเริ่มคืบหน้าแล้วนะลองฟังดูสิ ตอนนี้มันค่อนข้างจะยังไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่พอฉันเพิ่มเสียงเครื่องดนตรีทุกชนิดลงไป มันจะออกมาพอดีเลยละ เดี๋ยวเธอจะได้เห็น เธอรู้อะไรไหม รายการสำหรับเด็กนี่ไม่ได้ทำให้ฉันหัวเสียสักเท่าไหร่แล้วแหละ มันจะต้องค่อยๆ เริ่มทำจากจุดไหนสักจุดใช่ไหมล่ะ และเฮ้ยไม่แน่นะ ฉันอาจจะเป็นที่ต้องการมากๆในวงการคอนเสิร์ตสำหรับเด็กก็ได้
A few moments later.
ผมตื่นเต้นสุดๆไปเลยแซม
โอเค โอเควินส์พี่กำลังจะเปิดเพลงเดี๋ยวนี้แหละ เอาละตอนนี้นายต้องตั้งใจฟังให้ดีนะ นายจะได้บอกพี่ได้ว่านายชอบมันไหม โอเคนะ
หนูชอบมันมากเลยค่ะ
ว้าว ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้นะเนี่ย มันยอดไปเลย นี่มันเกินคาดจริงๆ เฮ้ย ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนที่เธอให้ฉันนะ เธอรู้ไหม ฉันชักจะชอบทำเพลงเด็กแล้วละ มันไม่ได้น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ฉันก็ทำให้พวกเด็กๆได้มีความสุขกันสุดๆ นั่นแหละคือสิ่งสำคัญ นี่ ฉันอยากจะมอบสิ่งนี้ให้เธอ มันคือเครื่องเล่นเทปที่ใส่เพลงเอาไว้แล้ว เธอจะได้ฟังมันเมื่อไหร่ก็ได้ที่เธอต้องการ